วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีปราบโปรบินได้ ผมว่าหลายคนก็น่าจะเจอกันมาไม่มากก็น้อยนะครับ โปรที่หลังจากล้มแล้วมันจะบินขึ้นไปบนฟ้าไปมาแบบเร็วๆเหมือนแมลงวัน และมันจะทำให้เรายิงยากสุดท้ายมันก็จะฟื้นตัวแล้วก็กลับมาวิ่งเล่นใหม่ ซึ่งวิธีปราบโปรพวกนี้เนี่ยง่ายมากๆเลย หลังจากที่โปรกำลังบินไปมานะครับ ก็ให้เราใช้โมโลทอฟหลายๆขวดปาไปที่พื้นนะครับ ให้มันแบบว่าวงกว้างมากที่สุด เพราะว่าโปรบินเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ตัวไหลลงมาแตะพื้นด้วยนะครับ เฮ้ยโดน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 
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยตายตาย
ตาย
<laughs>
ยิงขนาดนั้นเลยเหรอ บอกแล้วได้ได้
What What
ได้อะไรมา
ดาโก้
ลาโก้
นี่ไง
โอ้มันมันเก็บขวานไปแล้วเหรอ
ดาบ
เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวขาวแล้ว
โอ้ยโดนโดนโดนสมองโตไงโดนสมองโตเล่น
โอ้ไม่ อย่างงี้ไม่กล้าแล้ว